แน่นอนนะครับว่าชุดไทยของเรานั้นโด่งดังไปไกลทั่วโลกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นดาราชาวจีน ชาวต่างชาติ ก็พาแห่กันมาใส่ชุดไทย และถ่ายรูปคู่กับวัดอรุณกันเต็มไปหมด และล่าสุดมีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น ท่านหนึ่งครับ เขาประทับใจที่มาเที่ยววัดอรุณในประเทศไทย โดยเธอนั้นมีความฝันอยากจะสวมชุดไทย และถ่ายรูปคู่กับวัดสวยๆ โดยเธอได้มีการทำคลิปรีวิว เที่ยวกรุงเทพคนเดียว สาวญี่ปุ่น ชอบชุดไทย น่ารักน่ารัก เพื่อเธอจะได้มีรูปภาพที่สวยงาม และแบ่งปันรูปภาพนี้ในโซเชียลมีเดีย เพื่อให้เพื่อนๆ และคนรอบตัวได้รับชมความงามของชุดไทยที่เธอได้เลือกใส่ และเป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ของเธอ เมื่อมาถึงร้านสตูดิโอเพื่อที่จะเช่าชุดไทยแล้ว เธอเดินเข้าไปในร้าน และมีความตื่นเต้นกับการดูชุดไทยที่น่ารักและสดใส ทั้งลวดลายสีสัน และดีไซน์ที่มีความทันสมัยทำให้เธอหลงรักทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นชุดลายเสื้อผ้าที่สีสันสดใส หรือชุดทรงอีสานที่มีความเป็นท้องถิ่น สาวญี่ปุ่นนี้เธอจึงเลือกชุดที่ทำให้เธอรู้สึกสบายและน่ารักมากที่สุด หลังจากเลือกชุดไทยที่โดดเด่นแล้ว เธอไม่ลืมการตกแต่งเพื่อเติมเต็มความสวยงามของเธอ การเลือกสร้อยคอและสร้อยข้อมือที่เหมาะสมยิ่งทำให้เธอดูสวยมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงแต่นั้น เธอยังต้องการที่จะมีทรงผมที่สวยงาม ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจที่จะให้ช่างทำทรงผมให้ตัวเอง และเธอประทับใจกับการทำเซ็ตผมที่เหมาะสมกับการแต่งกายของเธอในราคา 100 บาทมาก ทุกคนโปรดดูหน่อย มันเหมาะกับคุณไหม เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เธอเดินมาซื้อบัตรด้วยราคา 30 บาทเพื่อนั่งเรือไปวัดอรุณ มันเยี่ยมมากเลย ฉันตื่นเต้นมาก นี่น่าจะเป็นเรือสำหรับนักท่องเที่ยว ฉันขี่ไปโดยไม่รู้อะไรเลย ช่างเถอะชุดไทยและแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากๆ ถึงแม้ว่าอากาศมันจะร้อนแต่ฉันก็มีความสุขกับมันมากๆ เมื่อสาวญี่ปุ่นคนนี้มาถึงวัดอรุณ เธอมองไปรอบๆและกลับพบว่าสถานที่แห่งนี้มันน่าสนใจมากๆ ไม่เพียงเป็นสถานที่ที่สวยงาม แต่มันยังเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยด้วย ฉันควรทำอย่างไรดีกับรูปถ่าย ฉันจะถ่ายที่ไหนดีเพื่อให้ได้รูปที่สวยงาม ฉันอิจฉาที่คุณมีช่างภาพที่เก่งๆ ที่นี่วัดอรุณมันสวยมาก ฉันอยากจะอยู่ตลอดไป วัดอรุณมีลักษณะที่แตกต่างไปจากทุกด้าน มันน่ารักใช่ไหมล่ะ สถานที่แห่งนี้มันน่าทึ่งมาก ฉันควรทำอย่างไร แม้ว่าฉันจะถึงขีดจำกัดความแข็งแกร่งทางกายภาพของฉันแล้ว ที่นี่มีคนใส่ชุดไทยเยอะมาก มีมากมายรวมทั้งฉันด้วย เห็นได้ชัดว่ากลางแจ้งเป็นจุดถ่ายรูปที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันอยากจะไปที่นั่นมันเป็นจุดถ่ายรูปที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันคิดว่าสถานที่ที่ฉันไปได้มีจำกัดมาก แต่ฉันถ่ายรูปไว้เยอะมากมันเยี่ยมมาก ถึงแม้ว่าอากาศมันร้อนเกินไป แต่ฉันได้รักมัน เพราะผมของฉันน่ารัก ฉันอยากมีทรงผมแบบนี้ และเธอยังบอกอีกว่า มันเป็นวัดที่มีความสวยงามมีประวัติศาสตร์ยาวนาน และเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย ฉันคิดว่ามันเป็นสถานที่ที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคน สำหรับความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ คือการถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกดินที่วัดอรุณ เพราะเป็นเวลาที่เธอชอบมากที่สุด หากมีเวลาลองไปชมพระอาทิตย์ตกดู ลองดูที่มันสว่างขึ้นในเวลากลางคืน มันสวยมากฉันชอบมัน ฉันประทับใจมาก และเธอยังบอกอีกว่า เธอมีความสุข เธอรู้สึกปลอดภัย และมีประสบการณ์ที่ดีในการเที่ยวเมืองไทยคนเดียว ถึงแม้ว่าเธอจะมาคนเดียว แต่ที่นี่มีระบบการเงินและบริการที่สามารถทำให้การเดินทางของเธอเป็นไปอย่างราบรื่นและสะดวกสบาย ทั้งการใช้แอปพลิเคชันเรียกรถ การเดินทางทางน้ำ และการซื้อบัตรเข้าชมที่สถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าชุดไทยที่เธอได้เลือก หรือรูปถ่ายที่วัดอรุณ ยังทำให้เธอทราบถึงความหลากหลาย และงดงามของวัฒนธรรมไทยได้ดีมาก หวังว่าเธอจะสร้างความทรงจำที่ยังคงอยู่ในใจ และแบ่งปันประสบการณ์ที่ดีในเมืองไทย เพื่อให้เพื่อนๆและคนรอบตัวได้รับชมความงามของชุดไทยที่เธอได้เลือกใส่ และเป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ของเธอ หลังจากสาวญี่ปุ่นคนนี้ได้รีวิวคลิปเที่ยวกรุงเทพคนเดียว สาวญี่ปุ่นชอบชุดไทยน่ารักน่ารัก ก็ได้มีแฟนๆชาวไทยได้แห่มาชื่นชมไว้เป็นจำนวนมาก และแอดก็ได้หยิบเอาความคิดเห็นบางส่วนมาฝากเพื่อนๆกันครับว่า เขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกันครับ ท่านแรกครับเขาบอกว่า ฉันชื่นชมที่คุณเดินทางคนเดียว และสนุกกับการทำสิ่งต่างๆ อย่างอิสระ ไม่ใช่ทุกคนที่กล้าหาญ โดยเฉพาะเมื่อเดินทางไปต่างประเทศ หวังว่าคุณจะได้รู้จักเพื่อนชาวไทยมากขึ้น พวกเขาจะพาคุณไปยังสถานที่ที่ซ่อนอยู่ในท้องถิ่น มากมายคุณดูน่าทึ่งในชุดไทย ท่านต่อไปครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนไทยถึงชอบคนญี่ปุ่น ก็คนญี่ปุ่น น่ารักแบบนี้ไงล่ะ ท่านต่อไปครับ คุณใส่ชุดไทยแล้วสวยมากๆๆๆน่ารักมาก ท่านต่อไปครับ น่ารักมากครับ แต่อากาศมันร้อนเห็นใจคนใส่ชุดไทยเลย ราคาค่าถ่ายภาพ ค่าบริการต่างๆ ยังไงก็อย่าให้สูงเกินไปนะครับ นักท่องเที่ยวจะได้เกิดความรู้สึกที่ดีเขาจะได้ไม่รู้สึกว่า ถูกเอาเปรียบมากนักเหมือนอย่างที่ประเทศข้างบ้านเราที่ทำเขาเข็ดขยาดท่านต่อไปครับ ดูวิดีโอเป็นครั้งแรกยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ศึกษาสถานที่พักผ่อนมากมาย อยุธยาเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การสัมผัสบรรยากาศเมืองหลวงเก่าแต่งชุดไทย น่ารักมากขอบคุณที่ชอบเมืองนี้ ท่านต่อไปครับ คนญี่ปุ่นกับคนไทยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาเมื่อ 300 กว่าปีมาแล้ว สมัยนั้นมีชาวญี่ปุ่นและซามูไรเข้ามาทำงานในราชสำนักหลายคน ซึ่งมีท่านยามาดะได้เป็นถึงเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชครับ จนทุกวันนี้คนไทยยังรักคนญี่ปุ่นคือเพื่อนแท้ของเรา เพราะที่ผ่านมาญี่ปุ่นช่วยเหลือไทยมาตลอด คนไทยยินดีต้อนรับคนญี่ปุ่นทุกๆ คนที่เข้ามาเมืองไทย คนไทยจะดูแลพวกคุณไม่ต้องห่วงครับ ท่านต่อไปครับ ต้องขอบคุณภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสที่เป็นสาเหตุหนึ่งทำให้คนหันมาใส่ชุดไทยตาม จนต่อเนื่องเป็นกระแสเป็นมาจนถึงทุกวันนี้ และเชื่อว่าจะต่อไปอีกนาน ท่านต่อไปครับ คุณใส่ชุดไทยดั้งเดิมแล้วดูสวยงามครับ น่ารักในแบบของสาวญี่ปุ่น ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ ท่านต่อไปครับ น่ารักมากครับ อยากอยู่เมืองไทย ก็อยู่ได้ถ้าได้มาอยู่สำหรับชาวญี่ปุ่นแล้ว เราคนไทยยินดีต้อนรับมากๆ ท่านต่อไปครับ ขอบคุณมากครับที่รักวัฒนธรรมไทยคนไทย ก็รักคนญี่ปุ่นเหมือนกัน ท่านต่อไปครับ ว้าวในที่สุดคุณก็มาเมืองไทยแล้ว ขอให้มีความสุขมากๆ ในวันนี้นะ จำฉันไว้อาหารไทยที่ญี่ปุ่นแตกต่างในไทยแท้ ท่านต่อไปครับ คนญี่ปุ่นน่ารักเสมอเราเป็นมิตรที่ดีต่อกันมานาน และจะเป็นตลอดไปขอให้มีความสุขกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยครับ ท่านต่อไปครับ ขอบคุณมากครับน้องสาวที่มาท่องเที่ยวประเทศผมขอให้ happy happy ในการท่องเที่ยวนะครับ ท่านต่อไปครับ ขอบคุณมากครับที่รักวัฒนธรรมไทยคนไทย ก็รักคนญี่ปุ่นเหมือนกัน ท่านต่อไปครับ ถ้าคุณคุยพูดภาษาไทยได้เพียงเล็กน้อยคนไทยจะชื่นชมคุณอย่างมาก ท่านต่อไปครับ คุณขาวหล่อใส่ชุดไทยแล้วดูสวยมากขอบคุณที่มาเที่ยวเมืองไทยค่ะ ท่านต่อไปครับ คุณดูน่ารักและสดใสมาก ผ้าสบายสีชมพูพาสเทลที่คุณเลือกมาห่มคลุมทำให้ผิวของคุณผุดผ่องงดงาม ท่านต่อไปครับ เธอดูน่ารักมากในชุดไทย ฉันเป็นชายหนุ่มไทย แต่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศน่ารักมาก ท่านต่อไปครับ สวยงามชุดไทยประเทศไหนก็สวย ขอบคุณที่ชื่นชอบชุดไทยครับ มาเที่ยวครั้งหน้าเชิญมาถ่ายรูปใส่ชุดญี่ปุ่นกันนะครับ ยินดีต้อนรับคนไทยทุกคนถ่ายภาพในชุดใดก็ได้ทริปไทยแลนด์ ท่านต่อไปครับ คุณใส่ชุดไทยโบราณดูน่ารักมากๆ ถ้าผมอยู่ที่นั่นจะอาสาถ่ายรูปให้เลย ท่านต่อไปครับ สาวๆญี่ปุ่นสวมชุดไทยแล้วมองมุมไหนก็สวยน่ารัก เปล่งประกายชุดไทยสวมแล้วมีมนต์เสน่ห์ คนสวมใส่กิริยาวาจาผิวพรรณขาวใสใบหน้าจิ้มลิ้ม สาวญี่ปุ่นเหมาะกับชุดไทยมากๆ และทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดได้หยิบเอามาฝากเพื่อนๆกันครับ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อศึกษาเป็นความรู้และความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาที่ล่วงเกินจะทำให้ใครเกิดความเสื่อมเสียครับ หากชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ